อันนี้ที่นาลาเทียนนะคะ ก็คือนาทาลีกาสแลนด์นั่นแหละค่ะ ที่นี่เขาเรียกนาลาเทียน อันนี้ฝั่งสายสีน้ำเงินนะ นั่ง shuttle bus สีน้ำเงินขึ้นมานะคะ มันก็จะเป็นภูเขาซ้อนๆซ้อนๆกัน แล้วก็จะเป็นเหมือนสนามหญ้าสีเขียวๆ อันนี้นามาวันที่ 21 พฤษภา 2568 นะคะ ยังไม่มีดอกไม้ค่ะ มีแต่ต้นหญ้าเขียวๆ คนก็เยอะ แดดก็แรง ที่นี่นะคะ 4 ทุ่มพระอาทิตย์ตกนะคะ ช่วงเนี้ยค่ะ แต่ว่าเขาปิดซื้อบัตร 1 ทุ่มนะคะ มากลางวันสู้ไม่ไหวแดดแรงมาก อันนี้ระหว่างทางก็จะมีคนเดินขึ้นเดินลงสวยงามค่ะ มีแดดแรงแต่ว่าเย็นนะคะ